รักไปโดยไม่มีเหตุผล รักเธอโดยไม่มีข้อแม้
มีอะไร
โดยไม่แค่ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ถ้าใจเธอไม่จริงอย่างนั้น หยุดฉันที่ได้ไหมก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปกว่านี้
พี่เสก
ใช่ ตาฉันหายแล้วเคท ขอบคุณนะ ที่อยู่กับฉันในวันที่เลวร้ายที่สุด ขอบคุณนะ
ฉันขอสั่ง วันนี้ เราต้องฉลองกัน ฉลองข่าวดีอันนี้
พูดถึงข่าวดี เคมีข่าวมาบอกทุกคนค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดี เดี๋ยวทุกคนรอเคทที่นี่นะคะ เดี๋ยวเคทกลับมาค่ะ
เดี๋ยวเธอ
ชัดเลย
ข่าวอะไรคะน้องเคพี่ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
พี่เอ
พี่เอ กับใคร
น้องเคท น้องเคทพี่เอไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมคะหมายความว่าน้องเคท
ค่ะ เคทคิดว่าเคทท้องค่ะ
โอ้แม่เจ้า นี่ใช่ไหมคะข่าวดีที่น้องเคทจะบอกคุณเสกอะ บอกวันนี้เลยบอกเดี๋ยวนี้เลยไปรีบรีบไปรีบเดี๋ยวว่าค่อยๆเดินค่อยๆเดินแต่ว่ารีบ
เอาไปกันหมด อ้าว ป๊อกแป๊ก
ค่ะ
นี่ คุณเสกไปไหนอะ
อ๋อ เห็นเดินออกไปหน้าบ้านเมื่อกี้อะค่ะ
เอาไง
ตามไปบอกหน้าบ้านเลย
ฮะ
ระวังด้วยค่ะ
คุณเสกคะ คุณเสกจะไปไหนเหรอคะ
ตำรวจได้คนที่วางระเบิดครั้งที่แล้วแล้ว มันอยากต่อรองกับฉัน จะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเคสค่อยบอกคุณเสกค่ะ
สุนอนไป
ครับ
ไม่บอกเลยอะ
รักไปโดยไม่มีเหตุผล รักเธอโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่แค่ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร เธอใจเธอไม่จริงอย่างนั้นหยุดฉันที่ได้ไหม ก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปกว่านี้